สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้การที่ทำให้มีคอนเทนต์มีดราม่าเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วทำให้คนกกอกทำให้คดีนี้มีแต่ความเกลียดชังมันเกิดขึ้นจากพวกยูทูบเบอร์ที่ทำคอนเทนต์ หาเงินอย่างเดียวค่ะ
มางานรู้สึกดีไหม
ดีมากๆเลยค่ะ
หมอลำซิ่งได้มาไหม
มา
อ่า
วันกลางคืนก็แดนจนเต็มที่ไง
อืม
พอมีวัยรุ่นใส่หมวกกันน็อกมาแล้วก็เลยถอยมาอยู่ห่างๆ
อืม <laughs>
แจ้งหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกมาก็เลยถอย
เอ
ถอย
อมา
ทับไปอยู่ห่างๆเวทีหน่อยนิดนึง
อ๋อตอนนั้นอยู่ห่างทีนึง
แต่ว่าไม่กลัวอะไรหรอก
อืม
เพราะว่าเขามีกันน็อกเราไม่มีไง
แล้วจะน็อกแล้วมีเราก็วิ่งเดียวนะ
ใช่
งานที่
งานนี้ไม่มีการวิ่งนะคะมีแต่การสนุกอย่างเดียวไม่มีการวิ่ง่
เออ นี
ใครบอกให้วิ่งล่ะคะ
แล้วงานนู้นอ่ะ
อ๋ออันนั้น หม้อหุงข้าวอะไรเอ่ยกระจายกระจุยเขาว่านะแต่ว่า
เออเดี๋ยว
ดูป้าแก
กลับไปยายแตงโมอยู่ลำบากตอนนี้ครับ
รถหายรถหาย
กลับไปยายแตงโมอยู่ลำบากแน่นะครับงานนี้รถไม่มีหาย
ไม่
งานนี้รถไม่มีหายแล้วก็
ค่ะ
รถอยู่ครบ
ไม่มีการวิ่งค่ะมีแต่การสนุก
ไม่มีการ
ของครบของอยู่ครับวิ่งหัวก่อย
เออ
ไม่มีเสียงประทัดด้วย
ไม่มีประทัดไม่มีประทัด
ไม่มี
มีเสียงโห่ฮิ้วการตบมือ
มีแต่โหหิ
นะครับมอไซค์ไม่มีหายเนาะงานนี้นะครับ
วอ่ะ ไม่ค่ะไม่
ยายแตงโมนะครับกลับไปก็อยู่ลำบากแล้วครับนะ
มีแต่ว่าเราจะกินยาเสริมกำลังให้
มีแรงเต้นมีแรง
มีแรงเต้นเสียงจะได้พุ่งดังๆไง
หายอย่างเดียวครับขาตั้งกล้องครับหาย
เฮ้ยกินคนเดียวเลยเฮ้ย กินคนเดียวไอ้ใส่ คนอยู่ตาม
ลองถามแม่การดูไหมว่า
แม่การ
ป้าแตงโมพูดว่าไง
แม่การแม่จะมาพูดว่าไง
ข้อไหนข้อไหน
ข้อไหน
ประเด็นไหนประเด็นไหน
ยายกัน
พูดไปเร็วแค่
เป็นไงยาย
กำลังม่วนบะ
ไม่เคยเป็นไงบ้างเมื่อ
กำลังม่วนบะ
คืนสนุกไหม
ม่วนสนุก
สนุกสนุก
สนุกนะ
สนุกกำลังสนุกไงกำลังสนุก
ปีหน้ามาอีกไหม
มา
มา
นี่ครับปีหน้ามาแน่นอนครับนี่ครับ
ไม่ถอย
ไม่ถอยนะ
ค่ะมา
จ้า
นี่ครับ
ตลอด
เห็นมาทำโรงทานด้วยนี่
จ้า
โรงทานอย่างแม่
ตอนเช้ามีน้ำ
มีหลายอย่าง
น้ำ
ลำไย
มี
ผัดหมี่
ผัดหมี่
น้ำลำไยมี
ผัดหมี่
อย่างก็ชาเย็น
เจ๊งหวย
เก๊กฮวยแล้วก็ขนมจีน
เก๊กฮวยแล้วก็ ขนมจีนอะไรอีกมีอีกนะ
เยอะแล้ว
เยอะ
ขนมจีนถึง 4 ทุ่ม
ปีหน้าขอโค้กบ้างนะแม่
ผัดหมี่
ลองทานโค้ก
ของจิมมี่
ลุงจิม
ของ
มึงนี่ปากไม่สร้างสรรค์เลย อันนี้ปากไม่สร้างสรรค์อยู่นานแล้วเริ่มเป็นอยู่นานแล้วเริ่มเป็นมวยแล้วนี่
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมา
ตั้งแต่
ผมว่าแอดมินไปกองกันอยู่นั่น
ตี 3เนาะ ตี 3เรากลับกี่ทุ่ม
แอบ
เมื่อคืนเกือบ5 ทุ่ม
เมื่อคืนนี้บอก
ตั้งแต่ตี 3กลับไปนอน5
จ้าขนมจีน
ทุ่ม
โอ้โห
ทำโรงทานขนมจีน
สุดยอด
4 ทุ่มกว่ายังขายอยู่
ข้ามวันข้ามคืนเลยตี
เมื่อยแอ่แล่
แต่ว่าไม่เหนื่อยนะมีความสุข
ยังเหนื่อยยังสุขได้ไหมนะ
ตื่นมายังยิ้มได้อยู่กาแฟแก้วเดียวทั้งวัน
เราหาโต๊ะ
นี่ครับนะก็เป็นคำการตีครับยายแตงโมก็ดีใจครับนะชาวบ้านกกอกก็มาช่วยกันนะครับตอนนี้เราก็ปล่อยให้ชาวบ้านกกอกเห็นเต็นท์ก่อนนะครับเนาะเราก็เอางานเบา งานหนักให้เขาไปก่อน สวัสดีครับนะ
บ้านไปต่ออีกที่บ้านเรา
ค่ะเราก็เห็นนะคะว่าคือนางแตงโมคนที่นางแตงโมเนี่ยในเริ่มแรกเนี่ยเคยยังอยู่กับฝ่ายโจทก์นะคะฝ่ายโจทก์ร่วมแต่คงได้ไม่ ตามที่หวังก็เลยย้ายข้างย้ายฝ่ายไอ้เรื่องการจะย้ายเนี่ยเราพอจะเข้าใจอยู่แต่จริงๆเนี่ยนะคะ เขาชาวบ้านกกอกที่จะมาร่วมงานมาช่วยอะไรมันเป็นเรื่องปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือว่าคนอย่างไอ้ขาหมูเนี่ยชอบเอาไม้ไปจ่อแล้วก็พยายามพูดนำให้มีการเปรียบเทียบระหว่างสอนงาน อย่างอีนางแตงโมนี่ก็จะบอกว่าอุ้ยเนี่ยมางานนี้ไม่ต้องรอวิ่งไม่ต้องมีเสียงประทัดไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หายนั่นก็คือว่าเอาการเอางานบวงสรวงไอ้จิตหงุดหงูเนี่ยไปเทียบกับงานกองบุญน้องชมพู่ คนอย่างนางแตงโมเห็นแก่ได้ โดยที่ไม่ได้คำนึงว่าอีกงานหนึ่งนี่นะคะมีเด็กตายอยู่ มันเป็นงานตามประเพณีงานกองบุญทำบุญให้คนตายจะมาตะคัดตะแคงและเอามานั่งเปรียบเทียบกันอยู่ทำไม ตัวเองมีความสุขกับการได้มาเที่ยวมาเต้นมันก็ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนางแตงโมเนี่ย นอกจากจะกลับไปอยู่กกอกน่าจะลำบาก คดีนี้ต่อให้มันจบลงรอยร้าวของคนในกกอกมันยังเหลืออยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าคนในกกอกยังทำตัวเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้แบบนี้อยู่ ชาวบ้านบางคนไม่ได้นึกถึงหัวอกหัวใจของพ่อแม่ที่เขาเสียลูกไปเห็นแต่กับผลประโยชน์ที่เขาหยิบยื่นให้เล็กๆน้อยๆได้มาลำบ้าง ได้เงินค่านู่นค่านี้บ้างเขายื่นให้เดือนละ500ก็กลายเป็นขี้ข้าเป็นทาสเขาเขาจ่อไม้ให้พูดอะไรให้พูดแขวะให้พูดเหน็บแนมอะไรก็ทำตามนั้นแต่สันดานนางแตงโมเราเห็นตั้งแต่ต้นว่าอยากเป็นคนมีความสำคัญตั้งแต่เรื่องรถแบ็คโฮแล้วล่ะค่ะจำได้ไหมคะ ไปโกหกโกไหว้ว่าเห็นนู่นเห็นนี่อย่างนู้นอย่างนี้พร้อมที่จะทำตัวเองให้เข้ามาอยู่ในคดีนี้เพื่อจะหาผลประโยชน์ในที่สุดก็ได้ไปอย่างแน่นอนค่ะผลประโยชน์สูงสุดที่นางแตงโมจะได้อย่างแน่นอนที่สุดก็คือพยานเท็จ ดิฉันรับรองว่านางแตงโมเนี่ย ได้ตำแหน่งพยานเท็จอย่างแน่นอน ถึงวันนั้นอย่ามานั่งร้องไห้นะคะ เวลาตัวเองจีบปากจีบคอเปรียบเทียบค่อนขอดเขาเนี่ย เห็นแก่เศษเงินเล็กๆน้อยๆทำโดยไม่ได้นึกถึงน้ำใจของคนที่เป็นคนในหมู่บ้านเป็นเพื่อนบ้านกันมาแต่เก่าก่อน พอถึงเวลาโดนพยานเท็จอย่าไปโอดครวญว่าไม่น่าทำกับฉันอย่างนี้เลย คุณควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ คุณจะมาเที่ยวงานบวงสรวงสนุกสนานเต้นหน้าฮ้านเป็นเรื่องของคุณแต่ทำไมคุณต้องเอางานแบบเนี้ยไปเปรียบเทียบไปพูดแขวะไปพูดกระแนะกระแหนให้เป็นไปตามที่ไอ้ขาหมูมันต้องการจะให้พวกคุณพูด มันเอาเศษเงินปาหัวพวกคุณ คุณก็ละทิ้งความเป็นมนุษย์สวมวิญญาณสัตว์เดรัจฉานอยากได้เงินแล้วก็ออกมานั่งพูด ต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณ คุณจะกลับไปกกอกได้อยู่อย่างมีความสุขหรือไม่คดีนี้พอมันจางหายไปยูทูบเบอร์พวกนี้ ไปกันหมดแล้ว ไอ้พวยมันก็อยู่ในนาดงดอกตัวคุณเองต้องทำมาหากินอยู่กกอก ยังจะมองหน้ากันติดไหมกับคนกกอกน่ะ คิดดูให้ดีๆค่ะ คนเราอย่าเห็นแก่500 1,000แล้วลืมความเป็นคนค่ะยายแตงโม ในที่สุด เมื่อคุณโดนพยานเท็จ คุณอย่ามาร้องขอความเป็นธรรมอย่ามาเรียกร้องว่าสงสารฉันเถอะเราเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน อย่าเรียกร้องนะคะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้นค่ะยายแตงโม